สวัสดีครับ พบกับผมนะครับนายตั้งใจนะครับกับที่นี่รายการกันพลา ห้า บาทนะครับ ห่างหายกันไปนานมากนะฮะประมาณ ห้า เดือนได้ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผมที่หยุดทำคลิปไปแล้วก็ไม่ได้บอกกล่าวกันเลยคือผม มาทำ ร้าน ของผมเองร้านแรกนะครับผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิก็มันต้องใช้พลังพอสมควรต้องขออภัยด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจนะครับผมก็มีทั้งคอมเมนต์ทั้ง inbox มาว่าเฮ้ยพี่หายไปไหนวะเมื่อไหร่จะกลับมาทำหรือว่าอุตส่าห์ติดตามแล้วมึงก็จะเลิกไปอย่างนี้เลย ไม่ได้จะเลิกนะครับผมก็พอดีมันจะต้อง ทุ่มพลังไปกับร้านนิดนึงตอนนี้ผมก็มีร้านแล้วถ้าเกิดอยากรู้ว่าร้านของผมเป็นยังไงคลังแสงของผมมีมากแค่ไหนก็เข้าไปใน เพจ Facebook นะครับ Gundam Station นะครับผมรับรองเจอร้านของผมแน่นอนโอเควันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ ทุกคนน่าจะ สงสัยงงเวลาไปซื้อของอยู่ที่ ร้าน Model เนี่ย มีอยู่คำถามหนึ่งแน่นอน ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะ อาจจะอาจจะงงอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันมีตั้งหลายอย่าง แล้วมันจะเลือกใช้ยังไงนั่นก็คือ กาวนะครับผม มันมีหลายแบบมากมันมีหลาย ฝาหลายสีมากหลายขนาดมากแล้ว เราจะเลือกใช้แบบไหนเราจะเลือกใช้ยังไงวันนี้ผมจะมา บอกให้ทุกคนเข้าใจว่ากาวแต่ละประเภทที่ใช้ในงานทำพลาสติก Model เนี่ยมันมันมีแบบไหนอาจจะไม่ทุกประเภทนะหมายถึงว่ากาวของทามิยาที่เขาทำมากับ Mister Color เนี่ยมันมีแบบไหนบ้างส่วนวันนี้ผมผมมีแค่ของทามิยามาให้ดูนะครับผมของ Mister Color เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับของทามิยาให้คุณฟังแล้วกันโอเคนะครับผม แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าจากคลิปที่แล้วนะครับที่ทำตัว เอส ดี Gundam ไปเนี่ย มันก็ผ่านมาแล้วห้าเดือนเนาะตอนนี้ เอส ดี นั้นก็มาลายหายไปสูญสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยสัญญานะว่าจะพามาทำเอ่อ เอส ดี Gundam ใหม่ให้ได้เห็นขั้นตอนการอุดขัดทำสี ครบแน่นอนแต่วันนี้ประเดิมคลิปแรกหลังจากที่ห่างหายกันไปนานก็เอาเรื่องที่เบาๆก่อนแล้วกันเป็นทริปง่ายๆคุณจะได้ไปเลือกใช้ไปเลือกซื้อกันได้ถูกต้อง ให้เหมาะสมกับงานของคุณโอเคมาเข้าเรื่องกันเลย กาวใน การทำพลาสติก Model เนี่ยโดยเฉพาะกันพลาเนี่ยนะเขาก็จะมีกาว แยกเป็นสองประเภท หลักๆเลยนะ หลักๆเลยเนี่ยจะแยกเป็นสองอย่างก็คือ หนึ่ง คือกาวที่มีเนื้อเรซิน สอง คือกาวที่ไม่มีเนื้อเรซินผสม นะครับผม คือกาวเนี่ยมันเป็นกาวที่ละลายเนื้อพลาสติกอยู่แล้ว คุณใช้น้ำกาวเนี่ยทาลงไปในพลาสติกเนี่ยมันจะทำให้พลาสติกเนี่ยถูกละลายอยู่แล้วนะครับผม กาวของทามิยาเนี่ยมันจะเป็นอันนี้คือตัวหลักของเขา มันจะมีอยู่สองแบบก็คือกาว ฟ้าขาวกับกาวฟ้าเขียวนะครับผม กาวฝาขาวเนี่ยจะเป็นกาวที่มีส่วนผสมของเนื้อเรซินอยู่ ส่วนกาวฝาเขียวเนี่ยจะเป็นกาวที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อเรซินอยู่ ส่วนสารเคมีที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันเลย นะครับผม แล้วมันต่างกันยังไง มันใช้ต่างกันยังไง โอเค วันนี้เราจะมาพูดว่า เนื้อเรซินเนี่ยมันมันจะมีความแข็งแรง มันจะมีความแข็งกว่าพลาสติกว่างั้นเถอะ ถ้าเกิดคุณต้องการงานให้มันมันมีความแข็งแรงอะนะ แล้วก็ ไม่พังง่าย คุณก็ควรจะใช้กาวฟ้าขาว นะครับผม แต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันมีเนื้อเรซินเนี่ย เวลาที่คุณทาลงไปบนเนื้อพลาสติกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเนื้อเยื่อเหลืออยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้คุณดูว่ามันมันเหลือแบบไหน นะครับผม มันจะมีเนื้อ ของเรซินเหลืออยู่ ซึ่งถ้าเกิดคุณเอามาใช้ลบรอยประกบของ โมเดล โดยที่คุณไม่ได้คิดว่าคุณจะทำสีต่อนะครับผม ไอ้ตัวนี้มันจะทำให้คุณลบรอยประกบได้ได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมี เส้นอยู่ เพราะว่ามันมีเนื้อเรซินคั่นอยู่ คุณก็ควรจะมาใช้แบบนี้ ตัวนี้คือไม่มีเนื้อเรซินอยู่ เวลาทาลงไปเนี่ยโอเคมีน้ำนะครับผม ตัวเนี้ยมันจะมีน้ำอยู่ แต่พอมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายไปเลย ไม่เหลือเนื้อกาว กับงานของคุณอยู่เลย นะฮะ มันจะทำให้พลาสติกเนี่ยมันถูกละลายแล้วก็หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งหมดนะครับ เวลาคุณขัดออกมาปุ๊บมันก็จะเรียบเนียนไม่เห็นรอย ที่ตัวนี้ ทิ้งเอาไว้นะครับผม ถ้าเกิดคุณจะใช้ในงานที่ ไม่ทำสี นะครับ ใช้เพื่อลบรอยรอยประกบเนี่ย ก็ควรจะใช้ตัวนี้ นะครับผม เพราะจะนึกออกเนาะว่าถ้าเกิดมันเหลือเนื้ออยู่เนี่ย มันจะทำให้งานของคุณเนี่ยมันมันมันมีส่วนเกิน ซึ่งคุณก็จะต้องขัดออก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กาวที่มีเนื้อเรซินกับไม่มีเนื้อเรซินเนี่ย เวลามันแห้งแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะทดสอบให้คุณดูกันตอนนี้เลย ไปดูกัน ผมจะมาทดสอบให้ทุกท่านดูว่า มันจะเป็นยังไง ผมจะทากาวลงไป หนาๆหน่อย เห็นปะ โอเค ผมจะหยดกาวลงไปที่ ที่เนื้อของแผ่นปลานะครับผม ตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ผมหยดมันลงไปแล้วล่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สังเกตว่าตัวหัวแปรงเนี่ยมันจะ ขนาดเล็กใหญ่ต่างกันนะ เพราะว่าตัวที่มีเนื้อเรซินเนี่ยเขาทำมาให้มันเป็นแปรง เพื่อที่จะเอ่อไว้ปาดได้ ส่วนตัว สีเขียวเนี่ยเนื้อกาวมันจะ มันจะ มันจะลื่นกว่า มันจะเหลวกว่า อ่าเขาส่วนใหญ่เขาก็จะใช้หยดให้มันวิ่งเอา นะครับผม ตอนนี้ผมหยดลงไปละ โอเค ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวผมขอปิดไฟนิดนึง พอจะเห็นชัดขึ้นมาบ้างหรือเปล่า อ่ะ โอเค มุมนี้น่าจะพอเห็น นะครับผม อันนี้คือ หยดกาวของ ทามิยาฝาขาวนะครับผม อันนี้คือหยดกาวของทามิยาฝาเขียว ผมจะทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละคืนหนึ่ง นะครับผม เพราะว่ากาวพวกนี้ก่อนมันจะแห้งเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับผม คือทาเสร็จปุ๊บประกบเสร็จปุ๊บทิ้งไว้เลย นะครับ คืนหนึ่ง แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอมันแห้งแล้วมันจะเป็นยังไง โอเค ระหว่างรอให้กาวมันแห้งนะครับผม เราก็จะมาคุยกันว่ากาวแต่ละชนิดเนี่ย โอเค มันไม่ได้มีแค่สองแบบนี้นะครับ คุณเข้าไปในร้าน Model เนี่ย โอ้โห แม่งมีเยอะ หลายฝาหลายสีมาก แต่ละฝาแต่ละสีเนี่ยมันมันเป็นแบบไหน มันต่างกันยังไงนะครับผม โอเค อีกทีนึง ฝาขาวคือกาวทามิยาแบบมีเนื้อเรซิน ฝาเขียวคือกาวทามิยาแบบไม่มีเนื้อเรซินนะครับผม แล้วก็มันจะมีอีกแบบนึงก็คือฝาฝาสีเขียวจะเป็นสีเขียวอ่อนๆ ตัวนี้มันจะเขียนเอาไว้ว่าเป็น Quick Tight Quick Tight ก็คือว่ามันจะมันเป็นกาวที่แห้งเร็ว นะครับผม มันจะแห้งเร็วกว่าฝาเขียวเข้มนะ ฝาเขียวอ่อน แต่แน่นอนนะครับผม มันก็จะ ความสามารถในการยึดติดยึดเกาะอะไรเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงนะครับ แต่มันก็ทำให้งานของคุณเสร็จเร็วขึ้นนะครับ ละลายเนื้อพลาสติกได้เหมือนกัน นะฮะ แล้วก็จะมีกาวอีกแบบนึงก็คือกาวทามิยาฝาสีส้มแบบนี้ กาวทามิยาฝาสีส้มเนี่ยมันจะเป็นกาวที่เอ่อเขาเขาสกัดมาจาก สารธรรมชาติอะไรสักอย่างหนึ่ง มาจากเปลือกส้มอะไรหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ แต่โอเคกลิ่นมันดีขึ้น มันมันกลิ่นมันมันไม่เป็นพิษต่อจมูกของคุณ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่ามันไม่เป็นพิษต่อร่างกายคุณ ครับผมคุณคุณก็ใช้คุณก็ คุณก็ควรจะใช้ในห้องที่แบบอากาศถ่ายเทได้นะครับผมแต่กลิ่นมันก็จะดีขึ้น นะฮะถ้าเกิดคุณไม่ชอบกลิ่นแรงๆหรือไม่ไหวกับกลิ่นพวกนี้ใช้แล้วมันเมากาวอะคุณก็ ใช้ฝาส้มแทนนะครับผมแล้วก็มีกาวฝาสีฟ้าแบบนี้อ่าเต็มหน้าเลย กาวฝาสีฟ้านะฮะผมก็จะเป็นกาวที่จะเอาไว้ใช้กับพวก part เอ บี เอส นะครับเพราะว่า part เอ บี เอส เนี่ยมันใช้กาวแบบพวกนี้ไม่ได้นะฮะมันก็ต้องใช้กาวโดยเฉพาะของมันก็คือว่ากาวฝาฟ้าของทามิยาโอเคมันจะมีอีกหนึ่ง อีกหนึ่งยี่ห้อก็คือของ มิสเตอร์ Hobby นะครับผมถ้าเป็นขวดกาวเนี่ยมันก็จะเป็น มิสเตอร์ Cement มิสเตอร์ Cement เนี่ยก็เหมือนกันเลยครับผมแยกได้เป็นสองอย่างก็คือมีเรซินกับไม่มีเรซินนะครับผม ฝาเหลือง แบบนี้ นะครับผมของ มิสเตอร์ Cement ฝาเหลืองเนี่ยมันจะเป็น ตัวที่มีเนื้อเรซินนะครับผมแล้วก็จะมี เล็กลงมาเป็นแบบนี้ ตุ๊บ เป็นฝาส้มใช่ไหมเป็นฝาส้มๆขวดกลมๆกลมๆ นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น แบบมีเนื้อเรซินเหมือนกันเป็นกาวแบบเดียวกันเลยครับผมแค่มันลดขนาดลง นะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากซื้อขวดใหญ่คุณก็ซื้อขวดนี้เขาก็ทำย่อยลงมาให้คุณเลือกใช้ นะครับผมส่วนตัวเอ่อ มิสเตอร์ Cement S ที่เป็นฝาสีฟ้าแบบนี้ ตัว มิสเตอร์ Cement S ฝาสีฟ้านะครับผมมันก็จะเป็นกาวละลายพลาสติกที่ไม่มีเนื้อเรซินก็เทียบได้กับทามิยาฝาเขียวเลย ใช้เหมือนกันเป๊ะ นะครับ แล้วก็หมดแล้ว นะครับผมเดินเข้าไปในร้าน ขายอุปกรณ์ทำ Model เนี่ยคุณจะเห็นกาวประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอดูให้มันแห้งเราจะได้รู้ว่ามีเนื้อเรซินกับไม่มีเรซินแตกต่างกันยังไง ไปดูกัน สำหรับกาวที่เราทาทิ้งเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ตอนนี้กาว ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองดูดีๆนะครับผมด้านซ้ายก็คือกาวฝาขาวที่มี เนื้อเรซินผสมอยู่ส่วน ด้านขวา ก็คือกาวที่ไม่มีเนื้อเรซินผสมอยู่หรือกาวฝาเขียวนั่นเอง เมื่อมันแห้งแล้วเนี่ยตัวที่มีเนื้อเรซินผสมอยู่เนี่ยเนื้อเรซินมันจะยังคงอยู่เห็นไหมครับ นี่สังเกตดูจากเงานะครับผมมันจะนูนขึ้นมานะ อืมมันจะยุบตัวลงไปไม่มากนะครับผมแสดงว่า ในน้ำของกาวเนี่ย มันพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะมีเนื้อเรซินเหลืออยู่เยอะพอสมควรเลย ส่วนตัวที่ไม่มีเนื้อเรซินผสมอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูชัด อ่าโอเคนี่พอสะท้อนแสงไฟจะเห็น โอเคมันจะมีรอยมันจะมีรอยเห็นไหมครับแต่ว่ารอยเนี่ยพอจับดูแล้วเนี่ย มันจะบุ๋มลงไปมากกว่า มันจะไม่ได้เป็นรอยนูนขึ้นมา ก็คือมันเป็นรอยที่พลาสติกถูกละลายนั่นเอง เมื่อกาวฝาเขียวมันแห้งปุ๊บเนี่ยเนื้อกาวมันจะหายไปหมดเลย นะจะเหลือแค่ตัว ร่องรอยของการทำละลาย ของเนื้อพลาสติกเท่านั้น นะครับผม โอเค ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่ากาวสองประเภทที่ผม เอามาทดสอบให้คุณดูเนี่ยก็คือกาวที่มีเนื้อเรซินกับกาวที่ไม่มีเนื้อเรซินเนี่ยพอมันแห้งแล้วเนี่ยมันมันแตกต่างกันแบบไหนนะครับผมตอนนี้ผมว่าทุกคนน่าจะพอ นึกออกแล้วแล้วก็พอรู้แล้วว่าเฮ้ยเวลาจะไปซื้อกาวอยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์เนี่ยเราควรจะซื้อกาวแบบไหนมันถึงจะเหมาะกับงานเราแต่เอาจริงๆคุณก็ต้องซื้อทั้งสองอย่างแหละเอาเป็นว่าคุณจะได้เลือกถูกว่าเฮ้ยงานแบบนี้เนี่ยมันจะต้องใช้กาวแบบไหน นะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับยินดีมากๆที่ได้กลับมาทำอีกนะฮะหวังว่าทุกคนยังยังยังรอดูอยู่นะครับผมยังไงฝากหน่อยครับผมเข้าไปที่เพจของผมนะครับผมร้าน Gundam Station เข้าไปช่อง Search ของ Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปเลย Gundam วรรค Station แบบนี้นะครับผมเจอแน่นอนแล้วเข้าไปคุยกันในเพจได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับผมแล้วเจอกันในได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป เจอกันแน่นอนกับที่นี่กันดั้ม ไม่ใช่ดิกับที่นี่กันพลาห้าบาทกับกับผมนายตั้งใจวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ